กับ channel ไหนขึ้นอยู่กับ อีกมันมีอีกคำหนึ่ง กำไรยังไม่ใช่แต่ให้200แต้ม สมมติมีแหมไม่กล้าพูดคำนี้เลยมีใครในห้องนี้มีขายของออนไลน์เป็นอาชีพเสริมไหมฮะ อะไรนะค่า fee คือค่าใช้จ่ายใช่ไหมขออนุญาตให้500แต้มแต่ยังมันตัวหลักมันเลยคือตัวนี้คือตัวสุดท้ายเลย เราได้ segment เราบริหารค่า fee ก็คือต้นทุนนะต้นทุนค่า fee ตีว่าคือต้นทุน แต่การที่เราจะเลือก channel สมมติถ้าเราจะขายของออนไลน์ ถ้าเรายิง ad เราหวังอะไร โอเคยอดขาย200แต้ม focus group ผมตีเป็นเรื่องเดียวกันคือ500คือ segment แต่ตัวหลักขอเฉลยเลยนะแต่จดแต้มกันแล้วนะจดแต้มกันแล้วนะตัวหลักเลยครับข้อ3เนี่ยคือ traffic ครับ เราเลือกช่องทางเราเน้นที่ traffic traffic แปลว่า การเข้าถึง เข้าถึงเยอะๆเอาไปคนละ400แต้ม
Engagement เหรอคะ
Engagement จะมาหลัง traffic
อ๋อ
คืออาจจะมี traffic แต่ไม่เกิด engagement แต่ว่าเราเลือกช่องทางอะไรก็ตามแน่นอนครับเราอยากไปขายของในที่ที่เจอคนเจอเราเยอะหรือเจอเราน้อย เยอะเพราะงั้น traffic เป็นตัวแรก เป็นตัวแรกเลยอย่างเช่นจะไปออกบูธจะไปยืนสมมติไปออกบูธสมมติแล้วกันเป็นบิ๊กซีแล้วกันจะไปอยู่มุมในข้างจุฬาอย่างเดียวเลยไหม ไอ้มุมตรงนั้นไปชอบจมชิมอยู่ตรงนั้นก็คงไม่เหมาะเนาะมันก็ควรจะต้องมาอยู่ข้างหน้า